ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ twotwoo Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะเข้าสู่ช่วงกินกับพี่มีแต่ของอร่อยนะคะ วันนี้ค่ะทูก็จะพาทุกคนนะคะ มากินอาหารญี่ปุ่นนะคะ ด้วยกันที่ร้าน MAGURO นะคะ ที่สาขา CentralWorld ค่ะ ตอนนี้ก็ออเดอร์ของไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สั่งไปค่อนข้างหลายอย่างเลย เออนั่นแหละแต่ที่นี่ก็ดีนะเขาก็จะมีเป็นแบบ พวกแบบของกินเล่นนะเป็นออเดิร์ฟมาให้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นเอ่อกุ้งกรอบนะคะถั่วแระนะคะ ก็จะมีแล้วก็จะมีซุปเสิร์ฟให้นะคะคร่าวๆที่เราสั่งไปก็จะมีเป็นพวกซูชิค่ะ แล้วก็เป็นพวกแซลมอนเนาะแล้วก็เป็นพวก เอ่อมันปูเอออันนี้คือแบบอยากกินมากเออเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่ MAGURO นี้นะคะ อาหารออกมาจะหน้าตาน่ากินขนาดไหนนะคะ แล้วก็รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวมากินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือบูตะกระทะร้อนนะคะ น่ากินมากอันนี้เป็นเนื้อหมูนะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมพวกแครอทแล้วก็มันม่วงอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีเป็นแบบหน่อไม้ฝรั่งมีมะเขือเทศ น่ากินมากดูดิ คือกลิ่นหอมมาก
อืม
อ่ะอยากให้ทุกคนดูควันใกล้ๆค่ะ
อื
อ่ะ
ม
อันนี้นะคะ
จานเมื่อกี้
จานเมื่อกี้เลยนะคะ หมู เอาจิ้มกับซอสที่เขาให้มา
หมูนุ่มไหม
อืม หมูนุ่มมาก อันนี้ก็ดีอ่ะ กุ้งอร่อยไหมคะกุ้งอร่อยไหมกรอบๆอร่อยไหม
อืม
อันนี้จะเป็นแซลมอนเอ็นกานาวาโรนะคะ
อืม อืม
อืม
ไงดีไหมคะ
อืม ดีมาก มันมีกลิ่นแบบ เหมือนกลิ่นแบบกริวๆอ่ะ อืม เยี่ยม
นี่นะคะ
ต่อไปเป็นกุ้งชีสนะคะ เป็น เอ บีชีสตัวนี้
อืม เป็นไงคะ ชีสเป็นไง
ชีสคือแบบฟินมากอ่ะ แบบมันติดปากแล้วก็มีความแบบกลิ่นแบบนมนมอ่ะ
อืมกุ้งอ่ะ
กุ้งก็ดีอะ ดีอ่ะ มีความแบบ เปรี้ยวของชีสเน้นๆอ่ะ ดีมากเลย เป็นเมนูข้าวนะคะ ที่มีมาพร้อมกับแซลมอน ไข่กุ้ง ไข่ดอง แล้วก็เป็นกากเค็มนะคะ แล้วก็กินคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน อันนี้จริงๆมันเป็นแซลมอนสด แต่ว่าเราให้เขา burn ด้วยนิดนึงนะคะ
อืม
อันนี้คือ
ข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวกินกับมันปูทุกคน
อืม
นะคะเอามันปูวิธีกินก็คือราด ทุกคนดูดิ
อืม
อืม มันปูโคตรดี เนี่ย
คือหน้าตาดูดีมาก อันนี้คือ lemon roll นะคะ ข้างล่างก็น่าจะได้กลิ่นเหมือนแบบน้ำพริกเผาหรือ something อ่ะ มันเป็นเหมือน spicy เผ็ดอ่ะ เหมือน spicy อ่ะเออ
เออ
แต่ดูดีน่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมาลองกินกัน
เออ
อันนี้คือ recommended เลยนะจ๊ะ
อืมร้อน อืม ไม่จิ้มเลยเหรอคะ อืม
ข้างในเนี่ยมันแบบ
มีอะไรมั้ง มีหอยเชลล์
เออเป็นเนื้ออืม เป็นเนื้อเด้งๆอ่ะมันหอยหรืออะไรสักอย่าง
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place.
อ่ะทุกคนนี่ก็คืออิ่มและอิ่มมากแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เมื่อกี้ค่าเสียหายเนาะทั้งหมดก็ประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่าบาท ทานไปทั้งหมดผู้ใหญ่ ห้า เด็ก หนึ่งเนาะก็รายการอาหารตามที่ถ่ายให้ดูเลยนะคะทุกคนเออคือมันสดใหม่คือแบบถ้าสมมติว่าใครอ่ะคิดถึงญี่ปุ่นนะก็คือมาทานที่ MAGURO ได้เลยนะคะเออรับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กินกับพี่มีดาวของอร่อยไปก่อนนะบ๊ายบาย